สวัสดียามบ่ายครับผม ตอนนี้มา รอลูกค้านะครับเอารถมาขายให้นะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ร้านหันษานะครับผม หันษาอยู่ตรงถนน ราชพฤกษ์ ปากเกร็ดนะครับ ตรงสะพานพระราม 4นะฮะตรงปากเกร็ดนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ารถ Mercedes-Benz E 200 Coupe นะครับผม ปี 2015 จดปี 2016 นะครับ ดูรถจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมลูกค้ามาขายนะครับวันนี้ นะครับ มานั่งรอลูกค้ากันครับ นี่เลยส่งน้ำพระกัน นี่นะครับรถลูกค้านะครับมาแล้วนะครับ เป็น E-Coupe นะครับ ให้เห็นสภาพเดิมๆนะครับ รถซื้อที่ภูเก็ตนะครับรถสองมือก็เมื่อกี้ดูห้องเครื่องแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีรอยแกะรอยอะไรนะครับคานเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมไม่ได้มีรอยแกะโช้คเบ้าโช้คเดิมครับ ดำเบาะดำนะครับ แต่ออปชั่นรถศูนย์นะรถศูนย์ไทยแลนด์นะครับ ออปชั่นอาจจะดูน้อยไปหน่อย เป็นกุญแจ ยังไม่ใช่ push start นะครับ ยังไม่มี keyless go นะครับ ก็สเปครถศูนย์ประมาณนี้ครับ ดำเบาะดำ ให้ดูรอยต่างๆนะครับ มีเก็บงานปุ่ม ครับผม 105,000 โลครับ หลังคาเปิดปิดได้ปกตินะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะฮะ เป็นมิชลินนะครับ ยางยังได้อยู่ครับ 23 23 235 40 ZR18 นะครับ นี่นะครับ
คันนี้ก็รับซื้อเข้าเรียบร้อยนะครับผมปิดไฟแนนซ์เรียบร้อยครับ ANUCHA ซื้อขายรถหรูรับซื้อรถทั่วประเทศขอบคุณที่ใช้บริการครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ